ค่ะหลังจากที่เฮาล้างเห็ดเสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อ่า เครื่องปรุงที่เฮาจะใส่ในแกงเห็ดก็จะมีนะคะพริกเพื่อจะตำนะคะพริกจินดาพริกแห้งนะคะแล้วก็ลูกโดดนะคะเป็นพริกไผ่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะคะตามชอบแล้วก็จะมีหอมแดงที่เฮาเตรียมไว้แล้วนะคะตะไคร้ค่ะใบแมงลักหอมๆค่ะแล้วก็ผักหวานเลยค่ะยอดดอกบัวเลยพี่น้องเบิ่งค่ะนะ แล้วการที่ขาดบ่ได้ก็คือเป็นเห็ดฟางของเฮาที่ล้างแล้วเตรียมเรียบร้อยพร้อมจะแกงนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปอ่าเตรียมเครื่องกันค่ะไปเลยจ้า อ่าอันดับแรกเฮาก็ใส่พริกนะคะ ก็จะมีพริกแห้งกับพริกแดงนะคะ ตำเลยค่ะใส่เกลือนิดนึงเนาะจังได้ตำง่าย ค่ะ ตำเลย พริกนะคะมันสิฟงใส่ตาเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะพอตำได้ทีแล้วเฮาก็เอาหอมแดงลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะแต่ว่าเฮาก็หั่นให้มันอ่า ตำง่ายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะหั่นครึ่งก่อนค่ะพี่น้อง อันใดที่มันใหญ่เฮาก็หั่นครึ่งนะคะโอเคเฮาก็ตำเลยค่ะตำ อืมเอาซ้ำนี่ค่ะพี่น้องนี่ ตำบ่ต้องแหลกบันไดเด้อค่ะให้มันเป็นเนื้อนิดนึงนี่ค่ะประมาณนี้เนาะจากเฮาก็สิมาเตรียมของส่วนตะไคร้นะคะ ค่ะเข้ามาเริ่มแกงกันเนาะอันดับแรกพอน้ำเดือดนะคะ เรากลับมาทำการใส่พริกเลยค่ะ ลงด้วยตะไคร้ค่ะ ขามเปียกหน่อยนึงพี่น้องเพิ่มความเปรี้ยว นัวๆใส่กันค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดเลยค่ะพี่น้องใส่ไปเลยค่ะ โอ้เห็ดงามแฮงค่ะ คนเห็ดให้เข้ากันค่ะ เข้ากับน้ำ หลังจากนั้นเราก็ปรุงเลยได้อค่ะ ปรุงไว้เลยใส่น้ำปลาแดกนะคะ ก็จะใส่อ่าแม่จะใส่ประมาณสองช้อนค่ะเป็นสองทัพพีค่ะพี่น้องว่าผิด <laughs> เราก็ตามด้วยอ่าผงชูรสเลยค่ะคือผงนัวนั่นเองนะคะนี่แหละของแซ่บเลยค่ะ เติมเกลือนิดนึงค่ะ เพราะว่าก่อนตอนถ้าตำเราก็ใส่ไปแล้วนี่ก็เติมเพื่อความนัวนิดนึงเนาะค่ะอ่าถ้าพอใส่เครื่องปรุงเบิดแล้วเนาะก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะเราก็ใส่ลูกโดดไปเลยค่ะ เราก็รอจนเห็ดสุกนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเติมผักเนาะพี่น้องค่ะ แล้วก็พอเราคิดว่าเห็ดมันสุกแล้วนะพี่น้องก็มาลองชิมเบิ่งกันค่ะว่ารสชาติเป็นจังไดเนาะ อืมพอดีแซ่บเลยค่ะ เราก็ ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเราก็เอาผักหวานลงไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็กดกดผักหวานลงให้มันอัน อันนี้เนาะมันจมน้ำค่ะ ผักอีตูเลยค่ะพี่น้อง หอมแห้งหอม แซ่บๆเลยค่ะแกงบ้านๆเฮานี่แหละค่ะโอ้ยผักหวาน เห็ด จ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ค่ะคันผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ